สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับกับสวัสดีวิทย์หมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับ วันนี้ <coughs> ผมไม่ได้มา ดีดพิณหรือว่าทำ อะไรให้ฟังครับจะมา บอกวิธีการประกอบ เดินสาย power amp ครับ ก่อนอื่นเอาภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ ครับก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่คือแผนผังที่เขียนขึ้นมาครับ เอาแบบนี้ครับ ก็ เดินวิธีการเดินสายไฟเข้าหม้อแปลง แบบ พื้นบ้านครับ ตามที่ความรู้ที่ผมมีครับ ก็ อันดับแรกก็ สายไฟเข้าหลังแท่นก็มีตัวนี้ครับ สีฟ้ากับสีเหลืองครับ ก็เป็นลายกับนิวตันครับเอาเส้นไหนก็ได้มาผ่านฟิวครับ ผ่านฟิวก็เดินมาเลาะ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 มา เห็นกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวขยับกล้องหน่อยครับครับ นี่ก็ ผ่านฟิวมาเส้นหนึ่ง ก็เดินคู่มาปุ๊บ มาเข้าสวิตช์ตรงนี้ครับ line กับ neutral ก็ มี เข้าฝั่งข้างบนนะครับ เป็น line กับ neutral แล้วก็ ข้างล่างก็เป็นสายของหม้อแปลงครับ ก็ตามรูปนี้เลยครับ ก็ line กับ neutral ก็ต่อเส้นไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสสลับปุ๊บ มาเข้าหม้อแปลง ก็คือ ตรงนี้ง่ายๆครับ line neutral เอาผ่านฟิว เส้นหนึ่งก็มาเข้าสวิตช์ ปิดเปิดก็ กำหนดค่าให้มันเป็นสวิตช์เฉยๆ ก็เข้าหม้อแปลงปุ๊บ หม้อแปลง มา rectify หม้อแปลงมันจะเป็นไฟ3เฟสบวกลบบวกครับ ก็ เข้ามาหน้านี้นะครับ ปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มาเข้าวงจร rectify จากหม้อแปลงปุ๊บ จะมาเข้า จะเป็น AC AC แล้วก็ ไฟบวกไฟบวกแล้วก็เอา AC มาต่อ AC แล้วก็กาวก็วิ่งเข้ามาหา capacitor ครับอันนี้ จากภาพที่ผมเขียนไว้ครับ ปุ๊บ สมมุติว่าอันนี้คือของจริงครับ ก็จะเป็น บวก ลบ AC AC ครับ ก็จะมาผ่านไดโอดตัวนี้ครับ Rectify เป็นไฟกระแสตรงครับ จาก AC เป็น DC ครับ ก็ถูก มาเก็บประจุไว้ตรง capacitor 4 ตัว แล้วก็ มาออก ตรงข้างหน้าครับ เพื่อ ไปจ่ายเข้า บอร์ดได้ครับ เป็น ลบ กาว VCC บวกครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ภาคจ่ายไฟของ Power Amp ครับ เดี๋ยวเรา ลองมาทดสอบ ดูว่า มันจะระเบิดตูมตามไหมครับ ขั้นแรกก็ เตรียมมิเตอร์ครับ วัดโวลต์ ดูครับ ปุ๊บ เราก็จะเสียบปลั๊กไว้เลยครับ เสียบปลั๊ก ก่อนจะเปิดสวิตช์ ตาดูหูฟังครับ ก็เปิดปุ๊บ พัดลมก็หมุนไฟก็ทำงานครับ รีเลย์ทำงาน อันนี้ผมต่อไว้แล้ว เพราะว่า ถ้า มาบัดกีให้ดู คงเสียเวลาเยอะครับ เราก็ตั้ง ย่านไว้ที่ ไฟ AC ก่อนครับ วัดกระแสเข้าปุ๊บ จาก ไฟบ้านมาเข้าสวิตช์ 220 โวลต์โดยประมาณเราก็วัดดูครับ line neutral ครับ ปุ๊บ ขึ้น 239 โวลต์ 240 โวลต์ครับ มาเข้าหม้อแปลงปุ๊บ พอเข้าหม้อแปลงปุ๊บ เราก็ วัดขาออกจากหม้อแปลงนะครับ แนะนำครับ ถ้าใครมือใหม่ไม่ควรทำอย่างนี้ครับ ต้องมีประสบการณ์นิดนึง เพราะว่าต่อผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับระเบิดตุ้มได้ง่ายครับ เราก็จะมาวัด ไฟหม้อแปลงครับ หม้อแปลงตัวนี้เขียนไว้65 065 ครับ เอา มิเตอร์เห็นหรือเปล่าครับ จิ้มกับดำครับ ดำแล้วก็วัดไฟ AC ขาออกครับ ได้ 70 แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ 70 ครับ มันไฟมาเกินครับ ไม่เป็นไร ข้อดีของเรา ผ่านไดโอด rectify ออกมาปุ๊บ เราก็จะมาวัดฝั่งขาออกครับ ฝั่งขาออกก็คือ อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ จะไปจ่ายเข้า บอร์ดได เพื่อไปจ่ายภาคขยายต่อไป เราตั้งมิเตอร์ไว้ที่ ย่าน DC ครับ DC ปุ๊บ จับกาวครับปุ๊บ ไฟบวก ปุ๊บ เดี๋ยว มองไม่เห็นครับ เอามิเตอร์ไว้นี่ครับ ไฟบวกปุ๊บ ได้100 โวลต์ครับ ไฟลบ ปุ๊บ ได้99 โวลต์ครับ บวกกับลบ รวมกันครับ ได้200 โวลต์ครับ โอ้โหไฟแรงมากครับตัวนี้ครับหม้อแปลงตัวนี้ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ภาคจ่ายไฟของ Power Amp ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เราก็จะนำ โมดูลครับ เดี๋ยวปิด สวิตช์ไว้ก่อนครับเผื่อมัน ช็อต โมดูลตัวนี้ มาต่อ คือภาคขยายครับ ของ Power Amp ครับไม่มีอะไรยากครับการประกอบ Power Amp ขอให้เราศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันครับ ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถ ที่ทุกคนจะทำได้ครับ ต่อไปก็ผมก็จะเอา ภาคขยายมาใส่ครับขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ เทสเสียงให้ดู เพราะว่าการประกอบบอร์ดได้ก็ใช้เวลานานกว่าจะ เทสกว่าจะอะไร ถ้ามีเวลาก็จะลงคลิปให้ใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่ภาคจ่ายไฟเข้า Power Amp ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ